มากี่จังหวัด
ย
งั้นไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะท่านสส
มีกี่จังหวัด เอาแล้ว
ค่ะ
<laughs> มายิงคำถาม
ไม่ไหวจะเคลียร์ท่านสสแล้วค่ะ
ยิงคำถามอย่างนี้แหละม
ครับ
ันไปไม่เป็นเลยนะ
เอา
มี
ถ้าไม่มี
ทั่วโลกเลย
ถ้าไม่มีก็รีบหาเงิน
ก็จะสมัคร
ครับ
รีบหาเงิน
ฮะ
รีบหาเงิน
รีบหาเงินให้รวยให้มีข้างหลังมีควันครับ
แล้วก็มาสมัครใช่ไหมหรือยังไง
ข้างหลังมี
อ๋อ
ไหนคะควัน
ลืม
มานู่น
อ๋อ
อ๋อ
นู่นนะครับ <laughs> ควันพี่นะพี่
เราอยู่เขาค้อลุงเราอยู่เขาค้อ
อยู่เขาคอเลย
ครับ
หมอกเลยเยอะหน่อยหมอกเลยเยอะหน่อย
มีควัน
ทะเลหมอก
ทะเลหมอกค่ะ
มันมีทะเลหมอก
ทะเลหมอก <laughs> ทะเลหมอก
ทำไมถึงว่าหมอก
มันสูงไงมันหนาว
มันสูงมันหนาวมันก็เลยเป็นหมอก
ครับ
ไม่ใช่หมอก อ๋อ
ถ้าหมอกนี้จะธรรมดาหมอกนี้จะเป็นอีก
ใช่
หมอก
ระดับหนึ่ง
มีทะเลหมอก
หมอกหมอกหมอก
หมอกเป็นคลื่นๆนะ
หมอก
มันมีทะเลหมอก
โอ้โห
นี่
ทะเลหมอก ทะเลหมอก
ทะเล นะครับ
วันนี้ลุงจิมมี่ต้อง
เอาอีกเอาอีก
อืม
เกิดการปั่นป่วนในชีวิตแน่นอน ถ้ามีหนูร่วมทริปเชื่อไหม
ไม่เพราะว่าผมมีไอ้นั่นไง
มีอะไรมีไอ้นั่น
มีอะไรนั่น
เดี๋ยว
ไอ้นั่นคืออะไร
มาที่คอมบูชากินเข้าไปแล้วมันสดใสไม่ปั่นป่วนครับ
ไม่ปั่นป่วนแล้วค่ะ โอเค
อ่า
มาที่คอมบูชาแล้วก็
หาทางเอาตัวรอดได้นะเนี่ยหาทางเอาตัวรอดได้
ชามา ดีพีชอุ่นๆจิบเข้าไปมันก็
สบาย
สบาย
หันซ้ายสิหันไปสบตาเห็นไหม
อือฮะ
เดี๋ยวนี้แบบว่า
อื
น่ารักขึ้นเยอะเลยตัดผมสั้นนะเห็นไหมเนี่ยสวย
มใช่ อืม
ขอโทษนะคะ
เนี่ย
ตัดผมม้านี่หน้าเหมือนหมาไหมคะ
อืม <laughs> ไม่ขนาดนั้นคร
น่ารั
บับอสแหม
ก ตัดผมม้านี่หน้า
โอ้ย
หมาก็หมาพิษบูใช่ไหม
เหมือนหมาไหมคะ หมาอะไรนะคะคุณอะไรนะอะไรนะ
<laughs>
ฮะชิโนชิอะไรนะ
หมาไปอีกที
อะไรนะ
ชิวาว่า
ชิวาว่า
โอ้
นี่
ไปสายพันธุ์ไม่เป็นเลย
คุณลุงคะได้ยินแว่วๆเมื่อกี้หมาชิวาว่านี่พกใส่กระเป๋ากลับบ้านไปได้ด้วยนะคะ
แล้วผมนึกว่าพิษบู
ไปละงอน
<laughs>
ว่า
พิษบูเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
ข่อยเป็นพิษบู
ย
พิษบูมันกอดอุ่นไงมันตัวใหญ่ไง
นี่ ไม่
อืมนะฮะโอ
อันนี้น่ารักกว่าเยอะเลยนะคะไม่ใช่พันนั้นไม่ใช่พันนั้นเหรอคะไม่ใช่พันนั้น
้ย นะครับ อากอคร
กอด เขาบอกว่ากัดความอบอุ่นั
บ
กอดจริงๆสิจะกอดหลวมๆทำไม
อ่าครับ
คลิปนี้น่าจะไม่กล้าลงนะครับเพราะว่าไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
<laughs>
คลิปนี้ไม่กล้าลง
ไม่ กลัวบุคคลที่สรรหาจะเปลี่ยนแปลงเหรอคะ
โอ้
ลงมาได้เจ้า
ลงไม่ได้แล้วครับคลิปนี้ครับยอมนะครับยอมแล้วครับ
ลงมาได้เจ้าเดี๋ยวบอสจะพูดลงไม่ได้แล้วครับ
ไม่ที่ปรึกษากลัวบุคคลที่กำลังสรรหาจะคิดมาก
ค่ะครับ
ไม่คิดมากครับไม่คิดมากถ้าเราคิดมาก
อย่าคิดมากครับเดียวเจ้าคุณจินดาราครับคนเดียวมาคนเดียวไอ้หอมมาคนเดียวค่ะ
เราต้อง ทำไงอ่ะ
ทำไงคะ
ไปไม่เป็นเลยครับตอนนี้
ค้างแล้ว
ไปไม่เป็นเลยครับ
โอ้โห
บอสเจ้ากลัว
โอเค
ขนาดขนาดลุงจิมนะวันนี้ลุงจิมไปไม่
อะไรเนี่ยเดี๋ยวตามไปอะไร
จ้าที่เมื่อกี้ลงนะเจ้าขอปุ๊ดนะเจ้า
เป็นจริงๆ
อะไรขอพูด
ฮะอันครบ
ขอพูดแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ทราบครับ
บอได้จะมีขอพูด
คือ
พูดแปลว่าอะไรอ่ะ
ขอขาดเจ้าตีก่อน
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
คอคุดคอขาด
อ๋อ
เอา
บอได้จะมีขอพูด
เพลงไม่มาแต่เต้นได้อ่ะ
ขอพูดแปลว่าขอขาด นางฟิวอ่ะนางฟิวมาได้
นี่เห็นไหมเห็นไหมเพลงไม่มาแต่เต้นได้
เออ โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
มาแล้วเสื้อมาแล้ว พี่แจ